ลาลาลาช่วงหนึ่งที่ใจฉ anyway. ันได้ม right ีเธอฉันนั้นได้มีเธออ๋อติมเรื่องราวมาใหม่ในชีวิตฉันมันเริ่มไงมันก็เป็นเริ่มแรกตามมากใช่ปะใช่แต่ว่าจะบอกว่าเพลงนี้มันเศร้าแบบมันไม่ได้เศร้าแบบตายไมเศร้าแบบคนโกรงได้แล้วใช่เจ็บด้วยชิดไปเองอ๋อ อุปสไอ้เแต่ว่าจะที่ว่าจะตีความหมาว่าเศร้าอ่เพราะว่าแบบมันเศร้าพี่มันเศร้าแ่อาไม่ได้เศร้าแบบเศร้าแบบอยู่ตรงกลางใจมันไม่ใช่พี่เหมือนคนที่มันพีก้องจุดที่แบบพี่ก้องเราพิงหมดบาทมางเลยอ่นวี้เเอเออเออเออเเเอ ตอนติดโต๊ะติดตโต๊ะติดติดโต๊ะติติดต๊ะติดติดนต๊ะติดติดนต๊ะติดติดโต๊ะ่ป็นสอ่ละตึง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  งปืนดืดปืนดืดปืนดืดเฮ้ยเพลงเขาก็โหดอยากร้องเพลงนี้รักฉันเท่าที่เธออยากรักเธอฟังว่าเล็เป็นทรายเหมือนประมาณเหมือนโดนขยับ